สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างครับ
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับผมฮะ
นะฮะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งโซลำโพงออนไลน์ .com
แอปแอคไทย ดอท คอม นะฮะ
อ่าครับผม
ย้ำๆเน้นๆกันเลย
ใช่
ครับ
ก็ทุกครั้งที่มาก็ต้องมีของที่น่าสนใจมานำเสนอ
น่าสนใจไม่เท่าไหร่เราก็ต้องใหม่ด้วยฮะ
อ่า
อ่าเราต้องเป็นผู้นำเสมอ
อ่าครับผม
อ่า
และที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ นี่คือเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ
ครับผม แห่งแรกๆของประเทศไทยเลย
นะฮะ
นะครับ
ก็นี่ถ้าเห็นยี่ห้อนะฮะก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีคือ Klipsch
ใช่แล้วฮะ
อ่านว่า Klipsch นะครับของแบรนด์ดังจากอเมริกา
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
นะ
Klipsch เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อในเรื่องของลำโพงสำหรับอะไรดูหนังนะ
โรงภาพยนตร์เป็นผู้คิดค้นลำโพงสำหรับโรงหนังหรือว่าลักษณะงานแบบ
ใช่ครับผม
พี เอ Public Address ที่อยู่ในสเตเดียม
ใช่เอาทีนี้ง่ายๆก่อนเข้าถึงตรงนี้เนี่ย
นะฮะ
Klipsch เป็นใครมาจากไหนเหลาสั้นๆ ไม่ต้องยาว
อ่าก็ซูมขึ้นมาข้างบนหน่อยครับพี่ช้าง
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นะฮะนะครับสำหรับของ Klipsch นี้นะฮะก็คือเขาเป็นเครื่องเสียงระดับ high-end ของอเมริกาเลย
ครับ
นะฮะก่อตั้งที่เมืองโฮปนะฮะรัฐอาร์คันซอ
อืม
นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก
ครับผม
นะฮะก็ดูจากสัญลักษณ์เขานี่ฮะ
เนี่ยฮะ
นี่ฮะเริ่มต้นที่ปี หนึ่งเก้าสี่หก นะฮะหรือประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะฮะที่เมืองโฮปรัฐอาร์คันซอ
นี่ฮะ นี่ฮะโฮปก็ H O P E
ครับผม
A R ก็อาร์คันซอ
ใช่ฮะ
อ่า
สัญลักษณ์ข้างบนนะฮะ
เนี่ยข้างบนเนี่ยฮะ
ผู้ก่อตั้งเขาก็คือพอลวิลเบอร์คลิป
อ่าก็คือมีตัว
อ่า
P
พี ดับเบิลยู ตัว K
K อ๋อ
อ่านะครับ
ก็คือชื่อชื่อนามสกุล แล้วก็ยี่ห้อ
ใช่ครับทีนี้มาดูสัญลักษณ์ของเขาพี่ช้าง
ครับ
จะเป็นคล้ายตัว V แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงนี้
อ่า นี่แหละครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ
อ่าตรงนี้ นะฮะก็คือเขาเป็นคนคิดค้นนะฮะตู้ feed horn ที่เป็นแบบลักษณะใช้ลำโพงบูฟเฟอร์แต่ว่าทำเป็นลำโพงเหมือนว่าลำโพงกลางแจ้ง
อ่า เป็นเป็นแฉก
นะใช้ เป็นแฉกเป็นตี feed horn ที่เราจะคุ้นเคยตาม
เวทีคอนเสิร์ตหรือลำวงแล้วกัน
ประมาณนั้น
<laughs> นะครับ
ที่นิยมใช้ลำโพงประเภทนี้กัน
ครับ
ข้อดีของลำโพงประเภทนี้คือว่ามันให้ความถี่เสียงที่ไม่แสบหูแต่ส่งเสียงได้ไกลครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างอ่าตัวนี้คือบางทีก็จะเป็นตู้สูตรตู้สูตรอะไรที่เรานิยมแบบว่ามาตีกันอะไรเป็นงานไดอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ่า ครับผม
คนนี้คือคนคิดค้นขึ้นมา
นี่เอง ต้นตำรับมาจากคนนี้
ครับผมอ่าไม่ธรรมดานะฮะ
อ๋อฮะ ครับผม และแน่นอน เมื่อเห็นโลโก้นี้แล้ว สัญลักษณ์นี้แล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวที่ดีไซน์ลำโพงแบบนี้เนี่ย ก็นำเข้ามาอยู่ในตัว Soundbar
ใช่ครับ
ของ Klipsch นั่นเอง
ใช่ซึ่งตัว soundbar ตัวนี้คือจุดเด่นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้ก็แน่นอนคือตัว tweeter แบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะที่ว่าส่งเสียงได้ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง
อืม
นะฮะอันนี้เอกลักษณ์ของ Klipsch เลยรุ่นนี้รุ่นอะไรพี่ช้าง
ครับ นี่คือ
ที่มาเสนอ
Klipsch RSB-14
เป็นรุ่นใหม่ของประจำปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะฮะ New Model
แล้วก็ลืมบอกคุณผู้ชมอีกอย่างนึงนะครับว่า
นะ
กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโรงหนังที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ใช้ลำโพงของแบรนด์นี้แหละครับ Klipsch
ถูกต้องฮะ
เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อในเรื่องของลำโพงที่เกี่ยวกับดูหนังหรือ theater นั่นเอง
ครับผม
นะครับ และนี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งมานะครับ ก็คืออ่า Klipsch เนี่ยฮะ RSB-14
อ่ะ
นะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เพิ่มเข้ามานี่เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเลย
ใช่ต้อง
มาดูกันดีกว่านะ
ใช่ครับนะฮะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมนะฮะ
นะครับ ขออนุญาตนะ
ครับผม อ่า นี่ฮะ นี่กล่องนี่ครับ พลิกมาเลย
ปั๊บ
พลิกนี่ครับ
นี่
นี่คือที่เห็นนะครับ ถ้าในกล่องเนี่ยจะเห็นเลยครับเนี่ยว่ามีหนึ่ง soundbar นะครับ สอง ก็คือ อ่า ซับวูเฟอร์แบบ wireless
ครับผม
และมีรีโมท ถ้าเห็นในหน้าจอนี้นะครับ
ใช่ฮะ
ในรูปนะฮะ
อ่ะ มาสำรวจกันเลยดีกว่าพี่ช้าง
ครับ
ตัวนี้สัญลักษณ์ใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วตัวแรกเลยฮะ
เนี่ยฮะ
ดี ที เอส Play-Fi นะฮะเป็น Wireless Streaming Technology ตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อ
อ่า
Wi-Fi หรือว่าเป็นแบบสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า ซึ่งเจาะอินเทอร์เน็ตได้
อืม
ซึ่งตัว ดี ที เอส Play-Fi นี่ก็เป็นแอปแอปหนึ่งนะฮะ
ฮะ
สามารถเล่นเกี่ยวกับ Multi-Room ได้
อืม
นะครับตัวนี้ถ้าเราเชื่อมต่อเข้าอินเทอร์เน็ตก็สามารถฟังเพลงพวก internet radio ได้ฮะเช่นอย่าง Pandora นะฮะ Tidal อะไรพวกนี้นะแล้วก็พวก Napster พวก Spotify ได้
เอาง่ายๆว่านอกจากใช้ดูหนังนะครับ หรือพูดง่ายเป็น เอาพุตเสียงจากการดูหนังแล้ว ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตแล้วฟังเพลงได้ด้วย
ใช่ตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่ผมกล่าวไปนะฮะไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
Napster Spotify หรือ Tidal อะไรพวกนี้นะฮะแล้วแต่ว่าท่านเป็นสมาชิกตัวไหนอยู่
อืม ครับ
นะเพราะบางเครือข่ายเขาก็ต้องเสียตังค์รายเดือนอะไรเงี้ย
ฮะ
นะฮะถัดมาเลยครับด้านล่างลงมาก็คือ Bluetooth นะฮะว่า
Bluetooth มาตรฐานระดับ เอ พี ที เอ็กซ์
ที เอ็กซ์ Decoding นะฮะอ่าตัวนี้
อ่าสำหรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android
ครับผม
โอ้โห นะฮะ
สบายเลย
ครับ
ถัดลงมานะฮะ
ฮะ
Dolby Digital Decoding จะเป็นกี่จุดมาเลยตัวนี้ถอดรหัสได้
อืม
นะครับตัวนี้คือเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง ฮะมี Soundbar Stereo ก็เป็น Subwoofer สองจุดหนึ่ง แต่สามารถจำลองถอดรหัสตัว Dolby Digital ได้
ครับ
นะครับ
และสิ่งที่น่าสนใจ
ตัวนี้เลยฮะ
คือแต่ก่อนต้องต้องต้องพูดนี้ก่อนว่าลำโพง soundbar รุ่นเก่ารุ่นก่อนๆ อย่างเช่น อาร์ สี่ บี อาร์ สิบบีอาร์ยี่สิบ
สิบ อาร์ยี่สิบ มันไม่มีตัวนี้ที่เป็น
มันไม่มีตัวนี้ครับ
ที่ทำให้ลูกค้าไขว้เขว
ใช่ แต่ตอนนี้มาแล้วเนี่ยดูใกล้ๆเลย
ทรี เอช ดี เอ็ม ไอ input
นี่ครับ
อ่า
นี่แหละฮะที่น่าสนใจ
คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ input ถึง สี่ ช่อง ไอ้สามช่องนะ
นะ สามช่องที่เป็น Input แต่ว่ามีหนึ่งช่องที่เป็น
input output
อ่า
สำหรับเสียบเข้าทีวีนะฮะ
ใช่
ตัวนี้ก็หมายความว่าตัวนี้เป็น hub ของ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับทีวีระบบ สี่ เค เทคโนโลยีครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย
นี่โฟร์ เค Ultra เอช ดี
ถูกต้องฮะ
เนี่ยครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดณตอนนี้เลยนะ
ใช่แล้วครับ
นะครับ
นะ ตัวนี้เป็น hub ผ่านได้สบายเลยไม่มีการลดทอนสัญญาณของ โฟร์ เค เลย
สบายเลยครับทีนี้
นะครับ
และยังมี
ตัวนี้คือมี Digital and Analog Input คือ Digital คือมี
อีก
Optical Input ให้
ฮะ
แล้วก็ Analog Input คือเป็นแบบ สามจุดห้า
อ
นะครับ
ื
ตัวอาร์
ม
ซี เอ ขาวแดง Input จะไม่มีนะฮะก็ใช้สายแปลงเอาแล้วกัน
ฮะ โอ้โห
นะครับ
นะฮะ และ
ถัดมา
ถัดมาครับ
ตัวนี้ Dialog Enhancement Mode ตัวนี้ก็คือโหมดเพิ่มเสียงคน
อ่า
อ่า เสียงพูดเองอ่ะเสียงคนแล้วก็พูดออกมาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
อ้าวโห ฉลาดนะเนี่ย
ครับผมนะ
นะครับและอีกอันหนึ่งฮะ ข้างล่าง
คือ Visual Surround คือจำลองมิติเสียง Surround อย่างกับมี ห้าจุดหนึ่ง ได้บ้านเลย
โอ้โห
นะครับ ก็คือแค่ตัว soundbar นี่ก็จำลองขึ้นมาได้ ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก
นี่ครับ นี่ฮะ
นะ
มันน่าสนใจคืออย่างนี้ฮะ ที่ผมบอกว่าช่วงนี้ soundbar มาแรงเพราะอะไรรู้ฮะ น้อยชิ้น แต่ว่าสามารถจำลองแบบ ห้าจุดหนึ่ง ได้
ใช่ครับ
คือพูดง่ายคุณผู้ชมไม่ต้องซื้ออะไรที่มันวุ่นวาย โอ้โห ต่อสายเอาแค่ตัวเนี้ยพอ
เยอะแยะ ครับสองชิ้นจบเลย ติดตั้งง่ายฮะ
ครับผม นะฮะ
ตั้งแต่แกะกล่องถึงฟังไม่ถึง สามสิบ นาทียังบอกเลย
ใช่
นะครับ
ต่างจาก ห้าจุดหนึ่ง นะ ที่เป็นแบบสายนะ
ต้องวางแผนกันเป็นวันนะ
โอ้โห <laughs> ลากสาย
บางทีวันหนึ่งไม่ได้ฟังนะ
ใช่
ฮะติดโน่นติดนี่สาย
เออเผลอๆวันนั้นไม่ได้ดูด้วย
ครับ
ออกไปซื้ออุปกรณ์เอามาไม่ครบ
ประมาณนั้นนะ
ครับผมนะฮะ
หรือไม่ก็อาจจะพังฮะสะดุดสายร่วงโต๊ะหมดแล้ว
นะฮะ แล้วก็ที่ สำคัญ Night Mode นะครับ
Night Mode ฮะ อ่าเวลากลางคืนอาจจะรบกวนข้างห้องอะไรเงี้ยคือสามารถกด
อ่า
Night Mode แล้วซับวูเฟอร์จะไม่ทำงาน แล้วก็จะลด Dynamic Range ของตัว soundbar ลง
ใช่
นะครับ
นะครับและนี่ก็ที่เห็นก็คือ
แต่ก็ง่ายๆ คือกดปุ่มเดียวก็ลดเสียงเลย
อันนี้เป็นรีโมท
ครับผม Wireless Remote หรือว่า
นะครับ
อ นะฮะ โปรแกรม Your ตัวนี้ก็คือ existing existing remote ก็คือสมมติว่าเราสามารถใช้รีโมทของทีวีที่เรามีอยู่มาเรียนรู้ตัวตัวนี้ได้
มันมีปุ่ม learn อยู่
ใช่ครับผมเรียนอยู่ให้มันเรียนรู้เอาแล้วกัน
ครับ
ท่านก็ไปหัดทำแล้วกัน ผมพยายามหัดทำอยู่ฮะ
นะฮะ
ยังไม่เป็นนะ
ครับผมก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
นะ
มันมีของมันอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
และที่สำคัญ ระหว่าง soundbar และตัว sub เนี่ย
ครับ
เชื่อมต่อกันแบบ wireless
ถูกต้องฮะ
ไม่ต้องมาเสียบสายให้มันวุ่นวาย
นะ
นะฮะ
แล้วก็สามารถวางไกลกันได้ เก้า เมตรนะฮะ
ครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก ตู้ sub ตัวนี้เนี่ย ดีไซน์มาสวยงามนะฮะ ขอดูตัวจริงได้ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ถ้าขยับมาหน่อยนึงฮะเนี่ยมาดูตัวจริง
ป๊อปป๊อปป๊อปเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้
อ่ะ เอาออกก่อน
เอาออกก่อนนะฮะ ตัวนี้
นะฮะ ท่านจะเห็นครับ
เราเหลาพอละ
ตู้ sub เนี่ย ต้องบอกว่าเนี่ยฮะ ใครเขาเห็นเนี่ยนะฮะ มีความโค้งมนสวยงามมากนะครับ ผมชอบมากเลยดูฮะ เนี่ยฮะ
ป๊อปอ่า ผมเอาตัว soundbar แล้วตัวนี้
นี่คือตัว soundbar นี่คือตัว sub
ครับผม
เนี่ยครับ ขนาดก่อนอื่น ขนาดเท่าไหร่ฮะ soundbar มีความยาวเท่าไหร่พีเตอร์
ตัว soundbar นะฮะ
ฮะ
ตัว soundbar ตัวนี้นะครับ ก็คือความยาวของเขาก็คือยาวเลยฮะ
ฮะ
ร้อยสิบเอ็ดจุดห้าเซน
ร้อยสิบเอ็ดจุดห้าเซน
เมตรกว่าๆเลยนะฮะ
ฮะความสูงครับ
ความสูงตัวนี้ก็คือ แปดจุดสองหก เซน
แปดจุดสองหก เซนและ
ลึกไปด้านหลังก็ แปดจุดสองหก เซน
ความลึกไปด้านหลัง
ครับผม
ทีนี้ตัว
หนักหนักนะฮะ
อ่าหนัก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 
สี่จุดห้า กิโล
สี่จุดห้ากิโล
ครับ
ตัว sub เหรอครับ
ตัวซับวูเฟอร์นะฮะ
ที่
ก็คือตัวนี้นะฮะ ก็หน้ากว้างฮะ หน้ากว้าง
ฮะ
สิบเจ็ดจุดแปด เซน
สิบเอ็ดจุดแปดเซน
ครับ สิบเจ็ดจุดแปด เซน
สิบเจ็ด
นะฮะ
เดี๋ยว
ความสูง
ความสูง
สูงตัวนี้ สามสิบสามจุดสามสี่ นะฮะ
ประมาณฟุตหน่อยๆ
ครับผมความยาวไปด้านหลัง
ทีนี้ความลึก
ลึกด้านหลังนี่ยาวนะ
ฮะ
สี่สิบจุดหกสี่
สี่สิบจุดหกสี่ แล้วเป็น
น้ำ น้ำหนักนะฮะ
อ่ะ
ไม่ธรรมดา
ฮะเท่าไหร่
สิบจุดแปดเก้า กิโล
สิบจุดแปดเก้า กิโล
เกือบสิบเอ็ด กิโลนะฮะ
ครับผม ทีนี้มาพูดถึงตู้ sub ก่อนตู้ sub เนี่ยมีเอ่อ
ครับ
driver ขนาด แปดจุดห้า นิ้ว
ครับผม
นะครับ แล้วเบสเป็นยังไงฮะ ระบบเบส
เบสเป็นเบส reflex นะฮะ มีท่อ reflex อยู่ด้านหลัง
ครับผม
นะฮะ เป็น port วงกลมนะฮะ
นี่ฮะแต่ด้านข้างเนี่ยครับจะเห็นตัวดอกลำโพงเนี่ยจะมี
เดี๋ยวผม ครับผม
ตะแกรงกระจังเนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็น cover
อ่ะก็เขาเรียกว่าแบบ
ป้องกันไว้อยู่
side fairing fiber composite coat นะฮะตัวนี้นะฮะ
ฮะ
เบสระบบเบสเป็นเบส reflex นะครับ
ครับด้านหลังเป็นยังไงพีเตอร์
เดี๋ยวผมยกมาให้ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่ soundbar เอาดูด้านหลังก่อนเนี่ยฮะ
ครับผม
นี่ฮะเป็นแบบ reflect ท่อ reflect อยู่ด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นว่าด้านหลังนะฮะ
นะครับ ไม่มีอะไรให้ปรับเลย
ไม่มีอะไรเลยมีแต่เสียบปลั๊กอย่างเดียว
ครับแล้วก็เอาไปใช้กับตัวไหนก็ไม่ได้
เพราะ ใช่
นะฮะสมมติว่าจะ sub นี่ไม่ plug-in กับระบบอื่นไม่ได้นะฮะ
ครับ
ก็คือจุดสังเกตแล้วกันด้านหลังด้านบนก็คือเป็นตัวท่อเบส reflex ของเขานะฮะ
ครับ
ส่วนด้านล่างก็ไม่มีสวิตช์ power ด้วยนะฮะ ก็จะ auto เลยเสียบก็ power จะ auto connect
มีแต่ปุ่ม pair อย่างเดียว
ใช่ครับก็
ปุ่ม pair เอาไว้กด connect กับตัว soundbar
กับ soundbar มีในคู่มือนะฮะวิธี
ใช่
connect นะครับ
ก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเขาเชื่อมต่อกับ soundbar แบบไร้สาย
ฮะ
เนี่ยฮะสะดวกจริงๆ
ครับผม
นะครับ
แล้วดูด้านข้างพี่ช้าง
ฮะ
มันสวยอย่างนี้ฮะ
สวยจริงๆเนี่ยฮะดูดูผิวเนี่ยฮะเนี่ยฮะดูด้านข้างเนี่ยฮะชอบมากเลยดูดีไซน์ตรงขอบเนี่ยโค้งมน
ลบมุมด้านข้างนะฮะ ใช่ผิวผิวปะผิวนี่เป็นไม้
มี
เอ็ม ดี เอฟ นะฮะ ปะผิวด้วยไวนิลเป็นเหมือนอลูมิเนียม
ฮะ
anodize นะฮะ
ฮะเนี่ยฮะ
สวยงามแล้วก็ตัว rubber ขาก็ทำเข้ามุมนะฮะ
สวยครับสวย ใช่
ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบหนึ่งแล้วกันนะฮะตกแต่งบ้านได้นะครับ
ครับผมนะฮะ ครับ
ก็คือดีไซน์เรียบง่ายแต่พลังเสียงในสุดยอดเหลือเกิน
ใช่
พอเราได้ test มาแล้วนะฮะ
อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงตัว soundbar
ครับผม
ตัว soundbar ประกอบด้วยเอามาพูดถึง driver ก่อนดีกว่านะครับว่า driver ประกอบด้วยอะไรบ้าง
ตัว soundbar นะฮะ
นะครับ
ตัวนี้ก็คือก็จะประกอบด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบเบสคือเบสเบส
ฮะ
reflex เหมือนกันฮะ มีมีท่อเบส reflex ด้านหน้านะฮะ
เนี่ยฮะจะเห็นนะครับ
มันประกอบด้วยตัวซิลตัวตัวโดม soft dome tweeter นะฮะ ขนาด สิบเก้า มิล
สองตัว
สองตัวซ้ายขวานะก็ตัวนี้แล้วก็เป็นระบบแบบเป็นลำโพงที่ว่าเป็นลำโพงแตรแล้วกันของ Klipsch เขานะฮะคือ
เนี่ยฮะซ้ายขวา อ่า ก็ที่เราพูดไปเมื่อต้นรายการ
ใช่ครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ
นะครับ ฮะ
คือจะครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น mid range เสียงกลางนะเสียงกลางขนาด
ฮะ
สองจุดห้า นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น fiber composite นะฮะวูฟเฟอร์ข้างละสองตัวก็เป็นสี่ตัว
เป็นสี่ตัว
พูดง่ายๆในตัวนี้ก็คือมีลำโพงหกตัว
หกตัว
นะ tweeter สองแล้วก็ mid range สี่
อ่า
หกตัวนะครับเป็น bass reflex นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้กำลังขับรวมของเขาฮะตัวนี้ สองร้อย วัตต์นะฮะพี่ช้าง
สองร้อยวัตต์นะครับ
เหลือเฟือนะ
ต้องบอกว่าเอางี้สองตัวนี้เหมาะกับห้องตั้งแต่พูดง่ายๆสี่คูณสี่ขึ้นไปสามคูณสี่ก็ได้
ฮะ ครับผม
ขนาดพูดง่ายว่าเอ่อห้าคูณหกยังเอาอยู่เลยมีไหมฮะ
สบายครับสบายฮะ
นะครับ
เผื่อบางทีอาจจะ
นะ
นอนสารวัตรอะไรเงี้ยว่างๆ
เออ เออ
สบายฮะ
นะจะถวายวัดเหรอครับ
นะเผื่อพระเนนอยากโมโหดี <laughs> นะ
ทีนี้มาดูด้านหน้าปุ่ม control ที่
ครับผม
ตัว soundbar อ่ะมีอะไรบ้างฮะ
อ่ะผมอาจจะเดินไปเดินมาหน่อยนะ
เนี่ยฮะ
ตัวนี้ก็ก็จะมีตัวตัวด้านล่าง
นี่ฮะ ครับ
นะครับพี่ช้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มกดแบบปุ่มปิดเสียงนะฮะอะไรเงี้ยถ้าเผื่อหารีโมทไม่เจอแล้วก็ปุ่ม
นะฮะ ครับผม ฮะ
pairing Bluetooth แล้วปุ่มเลือก
บลูทูธ
input นะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นแถบไฟแสดงสถานะการทำงานนะถ้าเปิดแล้วจะมีไฟสีเหลืองๆขึ้นมา
ครับ แล้วด้านหลังมีอะไรฮะ
นี่แหละฮะที่อยากให้ดู
อ่า
อ่าขออนุญาตผมเอาอันนี้มาลองเลยกัน
พลิกมาเลยครับ
ฮะขออนุญาตนะ
โอ้ยขอน้ำหน่อย
ฮะเผ็ดนะฮะ
ขอขอเผ็ดครับ
อ่านะผมทันเกือบไปละเกือบรับไม่ทันละ
เกือบแล้ว นี่ครับด้านหลังนะครับ
นะ
จะเห็นว่าโอ้โหผมชอบตรงที่
เอาทีละข้างเลยกันพี่ช้าง
อ่ะทีละข้างเอามาว่าไป
เอาข้างนี้ก่อนแล้วกันนะ
ฮะนะฮะ
ตัวนี้เขาก็จะมีตัวสัญลักษณ์บอกไอ้ตัวหนังสือบอกเป็นสัญลักษณ์เนาะ
ฮะ
ก็จะมีตัวเขียนบอกนะฮะก็จะมี analog input นะครับเป็น สามจุดห้า ด้านบนสุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนี้คือสลับเสียบยังไงไฟ output ออกมาเฉยๆ
ครับ
นะครับเผื่อจะยังไงอะชาร์จแบตชาร์จอะไรบ้างพ่วงออกมาใช้เฉยๆนะครับ
ฮะ
แล้วก็ Digital Input เป็นแบบ Optical นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้สลับ
เสียบ
ดี ซี Input
เสียบไฟ
ใช่ฮะ
นะครับและตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกครับนี่ฮะ
ตรงกลางในตัวนี้คือเป็นระบบ Wi-Fi ของเขานะฮะเชื่อมได้สองแบบนะฮะคือแบบ
ครับ
อาร์ เจ สี่ห้า เสียบสาย
ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นแบบตัวนี้สำหรับเซต Wi-Fi เป็นปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส สำหรับเซตเข้าที่เราเตอร์นะ
อ่า
ถ้าเชื่อมต่อติดแล้วไฟนี้จะเป็นสีเขียวนิ่งนะฮะอันนี้ก็ลองเซตดูผมพยายามเซตอยู่ไม่ได้ฮะเราเตอร์ผมล้าสมัยไปหน่อย
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับทีนี้ฝั่งนี้ครับที่เพิ่มเข้ามา
อืมนี่ฮะ
อ่านะตัวนี้ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สามช่องนะครับสามช่องบน
ครับ
Input แล้วก็
ฮะ
เอช ดี เอ็ม ไอ out ด้านล่าง
อ่านี่ครับพูดได้เลยว่ารุ่นนี้มากันแบบว่าครบครันเลยนะในเรื่องเชื่อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ
หนึ่งตัว ครับผม นะทีนี้ยังไม่หมดฮะ
ยังครับยังยังอีกอย่างหนึ่งครับ
ฮะ
ตัวนี้สามารถติดตั้งได้แบบไหนบ้าง หนึ่งที่เห็นอยู่คือตั้งเงี้ยตั้งโต๊ะอย่างเงี้ย
ตั้งพื้น ตัวนี้จะมี rubber foot มาให้นะฮะ rubber feet มาให้ขานะฮะ
ฮะ ครับผม
ก็คือตัวนี้มัน attach มากับตัวมันเลย
นะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ
นะครับ
นี่ครับคือถ้าสมมติว่าท่านไม่ไม่แบบคือไม่เอาเข้าข้างข้างผนังไม่ติดผนัง
ครับ
ก็วางเลยฮะจะเห็นขานะครับวางที่โต๊ะ
ได้เลย
หรือว่าชั้นทีวีได้เลย
ครับ
แต่กรณีที่อยากจะเอาเข้าข้างฝา
ครับ
ก็พูดง่ายเป็นแบบลักษณะติดเป็น wall type นะฮะก็เนี่ยฮะก็จะมีรู
ครับก็จะมี hook มาให้
ฮุกมาให้ก็คือเราแต่ตัวนี้รู้สึกเขามีไกด์มาให้
มี template มาให้นะครับ
นี่นี่เนี่ยฮะนี่ฮะนี่ฮะบอกว่าเอ๊ะจะเจาะยังไงนี่ครับเนี่ยพีเตอร์ถืออยู่เนี่ยครับ
อ่า ครับผมในเขาม้วนมา
เอาเนี้ยแปะเข้าข้างฝาเลย
แล้วก็เจาะรูตามที่เขาบอกไว้
แล้วก็เจาะรูตามไกด์เลยเนี่ยครับเนี่ยฮะไม่ต้องมานั่งวัดกันให้วุ่นวายนะครับ
นะ ครับทีนี้เราข้ามไปนิดหนึ่งพี่ครับ
อะไรฮะ
อุปกรณ์ที่ให้มา
เออลืมไป
ลืมไปเลย
นะครับ
นะครับ
นะฮะอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้าง
อ่ะ เดี๋ยวผมยกมาแล้วผมเตรียมไว้แล้วฮะ
เนี่ยฮะอุปกรณ์ให้มา
ตัวแรกเลยที่ผมถือนี่ที่แบบ ประทับใจเหลือเกินตัวนี้
ฮะ
ให้เหมาะสมกับกำลังวัตต์เขานะฮะ
ครับ
ตัวนี้อะแดปเตอร์สำหรับ soundbar นะฮะ
โอ้โหเบลเลอร์เทอร์เลย
ตัวนี้บอกว่ากระแสนี่เหลือเฟือเหลือเกินนะฮะ ก็คือขนาด
ฮะ
ยี่สิบสี่ โวลต์
ครับผม
สี่ แอมป์
ฮะ
เรียกว่าอัดเสียงกันได้เต็มที่พลังงานสำรองเหลือเฟือสำหรับตัว soundbar ตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัวเริ่มเลยนะฮะ ถัดไปนะฮะ แล้วก็ตัว power cord สองเส้นนะครับ สำหรับ subwoofer แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ของ soundbar
ฮะ
นะครับ แต่
ซับวูเฟอร์มีอะแดปเตอร์ไหม
ไม่มีฮะ เป็น เอ ซี solid voltage เลย
ไม่มี อ่าเอาง่ายๆครับตัว soundbar มีอะแดปเตอร์
ครับ
แต่ซับวูเฟอร์เป็นสายอ่า เอ ซี เอ ซี หรือ ดี ซี
เป็น เป็น
เป็นสาย power เลย
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้สำหรับ ใช้ต่างประเทศเพราะเขา ship มาขายในโซนเอเชียก็เผื่อสิงคโปร์ใช้หัวปลั๊กแบบนี้
อ๋อแสดงว่าเผื่อไปเมืองนอกก็อุ้มไปด้วยดูด้วย
โซนนี้นะ ฮะ ฮะ ถ้าห่วงบ้านขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปแล้วฮะ
นะฮะ
แล้วก็จะมีคู่มือมานะครับพี่ช้าง
ครับ
คู่มือก็การติดตั้งเขาก็สื่อสารด้วยรูปนะฮะ เข้าใจง่ายดี
ฮะ อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆแล้วการเชื่อมต่อหรือการติดตั้งไม่ได้ยาก
นะครับ ครับผม
เอาง่ายว่าง่ายมากแล้วกัน
แล้วสายเชื่อมต่อที่ให้มานะพี่ช้างเป็น
นะครับ ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นเดียวนะ
มีเส้นเดียว
Optical ไม่มีนะฮะ
นะครับ
นะครับ นะ ถัดมานะฮะ ก็จะมีตัวตัวนี้นะครับ ก็คือตัวรีโมทคอนโทรลนะครับที่ให้มานะครับ
ครับ ฮะ
ก็จะมีแบตเตอรี่ให้มานะครับ นี่ อ่ะ มาดูก่อนหน้าตารีโมทนะฮะ
ฮะ
เป็นรีโมทเหมือนรีโมททีวีเลยฮะ ขนาดใหญ่นะฮะ
ใช่
ครับผม นะ แล้วถัดมาตัวนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ guide user guide ต่างๆนะ อย่างของตัว แอปต่างๆที่ใช้เล่นกับตัว Play-Fi
ครับ
นะครับ ก็เราศึกษาดูแล้วกัน
ฮะ
นะฮะ
พูดง่ายทั้งหมดทั้งมวลบรรจุอยู่ในกล่องที่ อ่า ถ่ายให้ท่านเห็นตอนต้นคลิปไป
ครับผมนะ
นะครับ แต่เราต้องแยกครับเพราะว่าโอ้โหมันใหญ่เหลือเกิน
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัว Soundbar ตัวนี้นะฮะอาร์
นะครับ นะฮะ
เอส บี สิบสี่นะ
ถูกต้องนี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วเป็นรุ่นท็อปสุด
ครับผม
รุ่นท็อปสุดที่เป็น soundbar จากแบรนด์ Klipsch
นะ
นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่อง สิ่งที่น่าสนใจของบุคลิกเสียงก่อนอย่างที่พีเตอร์พูดไปนะครับ
นะ
soundbar Klipsch เนี่ยอาจจะแตกต่างและโดดเด่นกว่า soundbar ยี่ห้ออื่นก็คือว่าความคมชัดความสมจริง
เสียงกลางนี่ผมว่าเด็ดขาดกว่า ทุกๆยี่ห้อที่ผมเคยฟังมาเลยกัน
ใช่คืออย่างนี้ครับ
นะฮะ
มันสามารถดูได้ทั้งทีวีดูหนังและฟังเพลง
ครับ ครับ
เนี่ยฮะ
พูดง่ายคือถ้าเราในการใช้งานจริงนะ
ฮะ
ดูหนังฟังเพลงฟังข่าว
ใช่
พอมีโหมด enchantment เสียงพูดก็คือเวลาฟังข่าว
ครับ
หรือว่า night mode เวลาฟังข่าวแล้วเราก็ไม่ต้องเปิดซับวูเฟอร์
ใช่
อะไรเงี้ย
ฮะ
คือใช่ว่าทุกทั้งวันจะดูหนังทั้งวันไม่ใช่
ใช่
นะครับ
นะครับ คือเป็น soundbar ที่สามารถดูหนังก็ได้ ฟังเพลงก็ได้
ครับ
นะฮะ
ที่สำคัญคือสตรีมมิ่งผ่านอินเทอร์เน็ต
ใช่
ได้ด้วยก็คือเราสามารถเอาสมาร์ทโฟนเราคือโหลดแอปมานะก็ตั้งให้มันเล่นว่าจะเล่นสถานีไหนเซิร์ฟเวอร์ไหนก็เล่นไปเลยสมาร์ทโฟนเอาไปไหนก็ได้
ฮะ ฮะ ครับ
มันก็เล่นของมันไป
ถูกต้อง
นะฮะเวลากลับมาจะเปลี่ยนสถานีก็สมาร์ทโฟนมา connect เข้า Wi-Fi ก็เปลี่ยนมันได้
ใช่
นะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะแวะเข้ามา
ฮะ
สัมผัสนะ ก็เรียนเชิญมาที่ช็อปเราได้
ใช่ครับ
นะครับ
ฮะ
แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ไม่มีโอกาสได้เข้ามาอยากได้ soundbar ดีๆ แล้วซื้อไปแล้วจบเลยเนี่ย ตัวนี้เพิ่งมาครับ ผมแนะนำครับว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
และตัวนี้เป็นรู้สึกจะเป็นรุ่นท็อปของ Klipsch ที่เป็นแบบ soundbar ด้วย
ถูกต้องนะครับก็
นะฮะ ราคาเท่าไหร่พี่ช้างเกินหน่อยตัวนี้
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
นะฮะ
นะครับ
กับคุณภาพเทคโนโลยีขนาดนี้ผมว่ารีบจับจองไปเลยฮะ
คุ้มมากครับบอกเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัว
นะฮะ
soundbar ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่โค้งมนสวยงามเข้ากับทีวีเลย
ใช่เดี๋ยวดูตู้ซับนะผมชอบมากเลยเนี่ยฮะ
ครับผม
โอ้โหเท่มากเลย
นะ นะฮะ
นะฮะ
ส่วนเรื่องเสียงนี่เราคงต้องใช้เวลา set up สักหน่อย
อ่า
นะฮะ
ก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะต่อด้วยการลองเสียบแล้วให้ท่าน
ได้ฟังสั้นๆนะครับ
ฟังสั้นๆแล้วกัน นะครับนะฮะ
ก็มีไว้บริการแล้วที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์
.com
แอป แอคไทย ดอท คอม
นะครับนะฮะก็
นะฮะ สงสัยการใช้งานก็โทรกลิ้งร่างหาพี่เตยพี่ช้างหรือไลน์มาได้
ได้
นะครับผม
นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากตัว Klipsch RSB สิบสี่ Soundbar ไว้ด้วย
ครับผม
นะครับผม
ก็ขอจบที่นี้แล้วกันแล้วก็จะมีคลิป test เสียงให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน
ครับผม
ครับครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับอ่าครับผม
ฮะ
นี่ครับก็เมื่อกี้ที่คุยกันไป
ครับ
ก็เอามาติดตั้ง
แบบง่ายๆแล้วกัน
แบบแบบง่ายๆก่อนนะครับก็จะเห็นว่านี่ฮะนี่ก็เป็นตัวอ่าเนี่ยระวาง
นะฮะ
soundbar นะครับนะครับ
ไว้ด้าน
ไว้ตรงใต้ทีวีนะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้คือตัว
ครับ
sub
แต่ซับในเราไม่ได้เซตเข้าตำแหน่งนะฮะก็คือเอา
นะครับ คือเพื่อจะให้เห็นภาพกันง่ายๆ
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันดู
นะฮะ
นะนะครับนะครับอ่าโอเคอ่ะพีเตอร์ลองเดิน
ครับผมลองดูนะ
ทีวีนะฮะ
ข้าชื่นชมท่าน มันแน่อยู่แล้ว
แบบนี้ไม่ฉลาดเลยอื้อหือ
เออแต่ยังไม่เคยพลาดใช่ไหมไม่เบื่อบ้างหรือไงโอ้โอ้โอ้ข้าคิดว่าเจ้าสายตาดีนะ เออฝีมือดี เจ้าชายลูกของโอซิริสที่หักแน่
นะ
เป็นไงฮะ เหมือนยกโรงหนังไว้ในบ้านเลย
เพลินเลย
เพลินเลยฮะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าสมราคา
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย อันนี้เมื่อกี้เราให้ฟัง sound แบบที่เป็นลักษณะดูหนัง
ครับผม
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองฟัง sound ที่แบบเปิด connect กับสมาร์ทโฟนนะฮะ แล้วมาลองฟังเพลงกันดู
ฮะ นะ
นะครับ
สักครู่นะตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต นะเราก็ pairing มาที่ Bluetooth นะฮะ
นะฮะ กดปุ่ม Bluetooth ไปนะครับ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะฮะ ลองฟังดู
อ่า
อันนี้คือ เสียงผ่าน Bluetooth นะฮะ
นะฮะ นี่ทำ Bluetooth นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็น sound ที่เชื่อมต่อ Bluetooth กับสมาร์ทโฟน
ครับผม
นะครับ ก็ ต้องบอกว่า ทุกท่านต้อง ประทับใจแน่นอน
ฮะ
นะฮะ
ก็เป็นตัวอย่างแค่บางช่วงบางตอนแล้วกัน
ใช่อยาก
แต่พลังเสียงสองร้อยวัตต์นี่บอกเลยว่าเหลือเฟือฮะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆครับว่าท่านสามารถ สร้างโรงหนัง ในห้องนอนหรือในบ้านท่านได้ ด้วยตัว Klipsch RSB-14
ครับผม
นะฮะ ไม่ผิดหวังสำหรับเรื่องคุณภาพของ Klipsch นะครับ
ฮะ
นะก็อยากจะสัมผัสตัวจริง อยากมาลองฟังแวะมาที่ช็อปเราได้
ใช่ครับ
นะฮะ
ตัวนี้ซีรีส์ของ Klipsch ตัวนี้ก็มีหลายซีรีส์เหมือนกัน
ได้ซีรีส์นะครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยว
เราทยอยนำออกมาแล้วกัน
ใช่นะครับนี่คือตัวท็อปสุดนะครับ
นะฮะ
นี่คือรุ่นท็อปสุดรุ่นใหม่สุดของ Klipsch
ครับผม
เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ก็จะมีรุ่นรองลงไป
ฮะ
นะฮะมานำเสนออีกนะครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ